ด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นางซาร่าเทเลอร์ เอกอัครราชทูตแคนาดาประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการดำเนินงานด้านการพัฒนาชุมชนและเศรษฐกิจ นโยบายการพัฒนาเกษตรกรรมอย่างยั่งยืนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและด้านวัฒนธรรมต่างๆของแคนาดา เวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาทีทรงเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจในโครงการความร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีตามพระราชดำริด้านการศึกษาวิจัยวิทยาศาสตร์ขั้วโลกและด้านการพัฒนาบุคลากรวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระหว่างหน่วยงานของประเทศไทยกับหน่วยงานของสาธารณรัฐประชาชนจีนภายใต้มูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริณวังสระปทุมและผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์จำนวนสองโครงการได้แก่ความร่วมมือด้านการศึกษาวิจัยวิทยาศาสตร์ขั้วโลกซึ่งมูลนิธิร่วมกับหน่วยงานไทยห้าแห่งได้แก่สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยบูรพาสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์และสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนกับสถาบันวิจัยขั้วโลกแห่งจีนหรือ พี อาร์ ไอ ซี ได้พัฒนาความร่วมมือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีนักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยไทยไปร่วมสำรวจและศึกษาวิจัยในพื้นที่ทวีปแอนตาร์กติกร่วมกับนักวิทยาศาสตร์จีนทุกปี โดยเดินทางร่วมกับคณะสำรวจทวีปแอนตาร์กติกแห่งจีนชื่อย่อชินาเร่จนเกิดความร่วมมือในการเตรียมการสำหรับสภาวะการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจะช่วยป้องกันหรือลดผลกระทบที่อาจมีต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์รวมถึงระบบนิเวศทางทะเลและสามารถนำข้อมูลใช้ประกอบการวางแผนป้องกันภัยพิบัติในอนาคต นอกจากนี้ยังมีความร่วมมือด้านการพัฒนาบุคลากรวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานกพกับมหาวิทยาลัยแห่งสภาวิทยาศาสตร์แห่งชาติจีนหรือ ยู แคส ในการให้ทุนการศึกษาแก่นักศึกษาไทยไปศึกษาระดับปริญญาเอกที่ ยู แคส จากการดำเนินงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงปัจจุบันมีผู้ได้รับทุนการศึกษารวม สี่สิบสาม คนสำเร็จการศึกษากลับมาทำงานในประเทศไทยแล้ว สิบเก้า คน ความร่วมมือนี้ทำให้ช่วยผลิตบุคลากรระดับสูงด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของไทยที่ยังขาดแคลนและก่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนความรู้อาจารย์นักวิจัยและผู้เชี่ยวชาญจะช่วยส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดความร่วมมือในการวิจัยและพัฒนาในสาขาที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศในอนาคตเช่นการจัดการทรัพยากรน้ำเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศดาราศาสตร์
โครงการ